นิยายเปลTT สนับสนุนได้ที่ช่องทาง True Money Wallet 0650371832 ธนาคารออมสิน 020088047269 181 หมู่บ้านนินจาอิวาคาเงะจูชานกำลังใกล้เข้ามา หลังจากทำงานหนักมาครึ่งวันมิมิงเยก็ออกจากหมู่บ้านนินจาหยุนหญิง แม้ว่าหลังจากเอาชนะไรคาร์ดแล้วแต่ก็ยังมีกระดูกแข็งบางส่วนที่พยายามต้านทาน อย่างไรก็ตามภายใต้ความช่วยเหลือของมิงเย่อุปสรรคทั้งหมดได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว สำหรับกระดูกแข็งเหล่านั้นจุดจบของพวกมันก็ง่ายมากเช่นกัน เสียชีวิตทันทีด้วยน้ำมือของมิงเยและไปพบกับเทพระดับอามาเทราสึ ในเวลานี้ถึงเวลาที่ต้องแสดงท่าทีดุร้ายของเขา ดังนั้นมิงเย่จะไม่หยุดยั้งโดยธรรมชาติ ต่อไปคือหมู่บ้านนินจาหอยานหญิง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างทรงพลังเช่นกัน จิไรยะมองดูข้อมูลในมือแล้วพูดกับมิงเย เราจะไปทางเดิมไหม หลังจากการต่อสู้เมื่อสักครู่นี้ จิไรยะก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว ดังที่มิงเย่พูดไว้ก่อนหน้านี้ตราบใดที่ความแข็งแกร่งเพียงพอ ทุกอย่างก็เป็นเพียงเมฆ เพียงแค่ผลักมันข้าม ใครก็ตามที่กล้าขัดขวางจะถูกฆ่าโดยตรง ตามความคืบหน้าของมิงเย่ฉันเกรงว่าภายในไม่กี่วันการต่อต้านทั้งหมดในโลกนินจาจะพ่ายแพ้ เมื่อถึงเวลานั้นโลกนินจาจะตระหนักถึงการรวมตัวกันอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ตรงเข้าไปจบการต่อสู้อย่างรวดเร็วและไปยังการต่อสู้ครั้งถัดไปโดยเร็วที่สุด มิงเย่ยิ้มอย่างไม่แยแสและพูดว่ามาเร็วเข้าและพยายามยุติสงครามทั้งหมดภายใน3 วัน หลังจากนั้นไม่นานทั้ง3คนก็รีบไปที่หมู่บ้านหอยานหญิง โฆษณา ครั้งนี้มิมิงเยไม่ได้ริเริ่มที่จะรอให้หอยานหญิงออกมา แต่เขาเรียกยักษ์ผลึกน้ำแข็งออกมาโดยตรง จับยอดเขาที่อยู่ใกล้เคียงด้วยมือเดียวแล้วเดินชนภูเขา เขาเดินตรงเข้าไปในหมู่บ้านนินจาหอยานหญิงอย่างสง่างาม เมื่อเผชิญกับช่องว่างขนาดใหญ่นี้ การป้องกันดั้งเดิมของหมู่บ้านหอยานหญิงก็เหมือนกับกระดาษ ศัตรูโจมตีศัตรูโจมตีศัตรูโจมตี นี่มันสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย ภูเขาจะเคลื่อนตัวได้ยังไง เป็นไปได้ไหมที่ระดับเทพอามาเทราสึปรากฏตัว วิ่งสิน่ากลัวใหญ่เกิน บ้านฉันโดนยักษ์ทำลายทิ้ง ทันใดนั้นผีและหมาป่าก็ส่งเสียงหอนและภาพนั้นก็เกิดความสับสนวุ่นวาย มิมิงเยสูดจมูกอย่างเย็นชาเขายังไม่ได้เริ่มโจมตีและเขาไม่ได้เหยียบย่ำใครด้วยซ้ำ แล้วทำไมเขาถึงเริ่มหอน ด้วยมือเดียวยักษ์น้ำแข็งโบกมืออย่างโหดเหี้ยมไปที่ตำแหน่งของหอยานหญิง ทันใดนั้นภูเขาก็กลายเป็นภาพติดตา และตรงไปที่อาคารสำนักงานของยานียิ่งด้วยเสียงลมและฟ้าร้อง เทคนิคหินเบาบางโล่กันฝุ่น ชีล่า ลำแสงโปร่งแสงยิงออกไปทันทีและความเร็วที่น่ากลัวดั้งเดิมของภูเขาก็หยุดนิ่งทันที ราวกับเดินเข้าไปในหล่มการเคลื่อนไหวก็ช้าลงเรื่อยๆ สูตรเห็นแล้วทนไม่ไหว โฆษณามิงเย่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจและยักษ์ก็กระโดดอยู่ใต้เท้าของเขาบินตรงขึ้นไปในอากาศ เขาเตะอย่างแรงที่ด้านล่างของภูเขาและพลังมหาศาลทำให้ภูเขาหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมดทันที เมื่อฟื้นความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้เขาตรงไปที่ห้องทำงานของหอยานหญิง บูมด้วยเสียงอันดังชานเฟงก็ทุบเข้าไปในอาคารซองยานียิ่งทันที มิมิงเยยืนนิ่งไม่ติดตามต่อไปและพูดว่าคุณคงได้รับจดหมายเชิญของฉันแล้ว เอาละบอกคำตอบมาเขารู้ว่าคนในนั้นไม่มีอะไรผิดปกติและโดยธรรมชาติแล้วมิงเย่ก็มีความรู้สึกเป็นสัดส่วนเมื่อเคลื่อนไหว อัญประกาศคู่อัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศคู่มีสองเสียงไอจากควันคนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอิวาคาเงะโอโนกิ ในเวลานี้เขาดูเด็กมากไม่แก่เลยอย่างไรก็ตามแม้ตอนที่เขายังเด็กเขาก็ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของมิงเย่ได้แม้ว่าเขาจะถูกบล็อกเล็กน้อยก็ตาม ฉันไม่คิดว่าตัวละครแบบนี้จะมาปรากฏตัวในตัวยุนเย่ได้ โอโนกิไออย่างต่อเนื่องจ้องมองมิงเย่ที่อยู่กลางอากาศด้วยใบหน้าที่น่าหวาดกลัว ความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อน ที่เอาละฉันไม่มีเวลาพูดเรื่องไร้สาระกับคุณมิงเย่ส่ายหัวและพูดอย่างไม่แยแสให้คำตอบของคุณมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ โฆษณาตอนนี้เขาไม่สนใจที่จะพูดคุยเล็กๆน้อยๆสิ่งเดียวที่มิงเย่ใส่ใจคือคำตอบของอีกฝ่าย เมื่อเผชิญหน้ากับมิงเย่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้โอโนกิก็ได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่น ฉันมีทางเลือกไหมคุณแข็งแกร่งกว่าโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งมากคุณแตกต่างจากเขา มิงเย่พยักหน้าอย่างเฉยเมยและพูดว่าคุณจะไม่เสียใจกับการเลือกของคุณในวันนี้เวลาจะบอกทุกอย่าง มันไม่มีประโยชน์ที่จะอธิบายอะไรในตอนนี้อีกฝ่ายจะไม่ฟังข้อแก้ตัวใดๆของมิงเย่พวกเขาจะคิดแค่ว่ามิงเย่กำลังรังแกผู้ที่อ่อนแอเท่านั้น ฉันหวังว่าสิ่งที่คุณพูดจะเป็นความจริงของเจ้าโอโนกิส่ายหัวแต่ไม่ได้พูดอะไรอีก รูปร่างแข็งแกร่งกว่าคนและผู้คนก็มีหมัดที่ใหญ่กว่าคุณดังนั้นการพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ คาคาชิจิไรยะมิงเย่พยักหน้าให้คนสองคนที่อยู่ข้างๆเขาแล้วพูดว่าพวกคุณส่งเขาให้เขาลงนามในข้อตกลงฉันจะรอคุณอยู่ข้างนอก หลังจากพูดจบมินกยูก็ออกจากสถานที่นั้นไป ตามกฎทั่วไปคำพูดที่ว่างเปล่าไม่มีประโยชน์อย่างแน่นอนและมิงเย่ยังคงต้องทิ้งหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรไว้บางส่วน ไม่เช่นนั้นจะนำไปใช้เป็นพื้นฐานได้ไม่ดีในอนาคต 182 คำขอของเทรุมิเม มิงเย่เห็นด้วย ครึ่งวันต่อมาคาคาชิและจิรายะก็ออกมาจากหมู่บ้านนินจาอิวาคาเงะ มิงเยคุงทุกอย่างได้รับการจัดการแล้วโอโนกิได้ลงนามในข้อตกลงแล้ว อิวาคาเงะจะได้เป็นสมาชิกพันธมิตรในอนาคต มิมิงเยพยักหน้าเล็กน้อยพอใจกับผลลัพธ์มาก เป็นเวลาครึ่งวันสำหรับหมู่บ้านนินจา ความเร็วนี้ยังคงน่าทึ่งมาก ต่อไปหมู่บ้านนินจาหยวนหยินแห่งสุดท้ายจะถูกทิ้งไว้ มิมิงเย่เบนสายตาเล็กน้อยโดยมองไปทางตะวันออกเฉียงใต้ก่อน ซึ่งหมู่บ้านนินจามิสชิโนบิแห่งสุดท้ายอยู่ที่ไหน ตราบใดที่หมู่บ้านสุดท้ายถูกโค่นลง จะไม่มีกองกำลังใดในโลกนินจาที่สามารถหยุดแผนการของเขาได้ ในเวลานั้นหมู่บ้านนินจาที่ทรงพลังที่สุด5แห่งในโลกเกนินจะรวมอยู่ในพันธมิตรทั้งหมด จากนั้นพันธมิตรคือสิทธิสูงสุดในโลกนินจา ต่อจากนี้ไปจะไม่มีการต่อต้านสำหรับมิงเย่ที่จะดำเนินการปฏิรูปใดๆ ใช่แล้วมิสชิโนบิคือรายต่อไปแค่โค่นมิสชิโนบิลงไปมันก็จบแล้ว จิไรยะพูดอย่างอารมณ์ดี หลังจากใช้ชีวิตอยู่ใน 217 มาหลายปีในที่สุดฉันก็ได้สัมผัสกับความหมายขององค์การผลักดันทุกสิ่งในแนวนอน สิ่งที่แต่เดิมเป็นเรื่องยากมาก ภายใต้พรของความแข็งแกร่งของมิงเย่ทุกอย่างแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ไปกันเถอะ 1 ชั่วโมงต่อมามิมิงเยก็มาถึงหมู่บ้านนินจามิสชิโนบิ โฆษณา หมู่บ้านมิสชิโนบิต่างจากหมู่บ้านอื่นๆตรงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แอ่งน้ำ มีความชื้นมาก มิซึคาเงะออกมาพบคุณ มิมิงเยพูดเสียงดังผ่านการส่งช็อคฟรุตเสียงก็แพร่กระจายไปทั่วหนองน้ำโดยตรง เหมือนฟ้าร้องที่กลิ้งไปบนท้องฟ้า ในหมู่บ้านสุดท้ายมิงเย่ไม่สนใจที่จะทำอะไรเลย หากอีกฝ่ายยอมเชื่อฟังเขาก็อยากจะมีเวลาพักผ่อนมากกว่า มิมิงเยเหนื่อยนิดหน่อยกับการเดินทางหลายวันติดต่อกัน ในขณะนี้เขาแค่อยากจะยุติเรื่องทั้งหมดนี้อย่างรวดเร็ว ในหนองน้ำที่ส่องแสงระยิบระยับแต่เดิม BFAA มีร่างหลายร่างปรากฏขึ้นทันที คุณเป็นใครรายงานชื่อของคุณ หมู่บ้านโคโนฮาชิโนบิอุจิวะมิงเย มิมิงเยพูดตรงๆและไม่ได้ปิดบังตัวตนของเธอ หลังจากได้ยินชื่อของมิงเย่เหล่านินจาก็เงียบไปครู่หนึ่ง ถึงตอนนี้คงไม่มีใครในโลกนินจาที่ไม่รู้จักศักดิ์ศรีของมิงเย่ แม้แต่ในคิริงาคุเระที่ห่างไกลแสนไกลก็ยังเป็นเช่นนั้น กรุณารอสักครู่ฉันจะรายงานทันที ในที่สุดพวกนินจาก็ประนีประนอมและเทียนเฟินก็คว้ามงกุฎด้วยความเคารพ นี่คือความเคารพต่อผู้แข็งแกร่ง โฆษณา ถ้าเป็นเพียงคนธรรมดาที่กล้าตะโกนแบบนี้ หัวของเขาคงล้มลงกับพื้นไปนานแล้ว แต่มินเยสามารถเข้ารับการรักษาได้ นี่คือความแตกต่างด้านความแข็งแกร่ง มีนกยูพยักหน้าเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร ไม่มีอะไรที่จะรออีกต่อไปอีกสักหน่อย แต่ครู่หนึ่งร่างบางๆก็พุ่งเข้ามาจากระยะไกล เขาคือมิซึคาเงะรุ่นที่ 4 ยากุระ มีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างๆเขาเทรุมิเม คุณต้องได้รับคำเชิญของฉัน บอกคำตอบของคุณมาเดี๋ยวนี้ มิงเย่พูดอย่างเฉยเมยในเวลาเดียวกันชัคราก็ถูกระดมพลังอยู่ในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆ เขายังคงมีความเข้าใจกับคนกลุ่มนี้ในโลกนินจาอยู่บ้าง ซึ่งแต่ละคนก็ดื้อรั้นราวกับหินเหม็น สิ่งเดียวที่สามารถโน้มน้าวพวกเขาได้คือหมัดของพวกเขา เรายินดีที่จะเข้าร่วมเป็นพันธมิตร ท่านชิงหมิงเย่ไม่ต้องกังวล เทรุมิเมอิพูดเสริมโดยตรงจากด้านข้างขณะที่พูดเธอก็ขยิบตาให้มิมิงเยด้วย สิ่งนี้ทำให้มอมิงเย่แปลกใจเล็กน้อย เขาไม่คาดหวังว่าจะได้พบกับคนดี ดูเหมือนว่านินจาจะไม่ใช่คนที่ดื้อรั้นเหมือนกันทุกคน ใช่แล้วคุณตัดสินใจได้ฉลาดแล้ว มินกเยพยักหน้าอย่างซาบซึ้งและพูดว่า หอยานหญิงและคลาวชิโนบิตกลงกันแล้ว แต่ฉันทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานนิดหน่อย เทรุมิเมอิสะบัดตาทันทีและเธอก็ยิ้มแล้วพูดว่า อาจารย์มิงเย่โปรดวางใจเถอะมิสชิโนบิจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ความร่วมมือ โฆษณา ข้อเสนอที่ยอมจำนนได้รับการเสนอโดยเทรุมิเมโดยธรรมชาติ เธอเข้าใจความสยองขวัญของมิงเย่เป็นอย่างดี ดังนั้นฉันจึงพบมิซึคาเงะทันทีและชักชวนให้เขายอมรับเงื่อนไขของมิซึคาเงะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้อเสนอนี้ถูกต้องอย่างแน่นอน มิซึคาเงะเหลือบมองเทรุมิเมอีกทันทีด้วยความกลัวความแข็งแกร่งของอุจิวะมิงเงะผู้นี้ช่างน่ากลัวจริงๆ จริงๆแล้วมีคนหนึ่งสามารถพิชิตหมู่บ้านนินจาอื่นๆได้โดยตรง มันเกินจริงไปหน่อย คาคาชิเซ็นสัญญากับมิซึคาเงะ มิมิงเยพูดตรงๆและเมื่อเธอกำลังจะหันหลังกลับ เทรุมิเมก็พูดขึ้น เดี๋ยวก่อนฉันยังมีเงื่อนไขอยู่ มิมิงเยขมวดคิ้วและพูดว่าถ้าไม่มากเกินไปก็คุยกันได้ เทรุมิเมอีกกระพริบตาอย่างสวยงามทันทีและพูดว่าฉันอยากติดตามอาจารย์มิงเย่และเรียนรู้วิธีจัดการมัน น้ำเสียงพูดนุ่มนวลมากเหมือนกับการแสดงอารมณ์ มิมิงเย่เหลือบมองเทรุมิเมอีกอย่างประหลาดด้วยจิตใจของเขาเขาย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร อย่างไรก็ตามมิงเย่กลับไม่ปฏิเสธใครล่ะจะปฏิเสธที่จะมีผู้หญิงสวยๆอยู่ข้างๆเธออีกคนหนึ่ง เอาล่ะคุณสามารถติดตามฉันได้ในอนาคต 183 แผนสุดท้ายขององค์การเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของมิงเย่ หมู่บ้านโคโนฮาชิโนบิ วันนี้เป็นวันสำคัญมากหากไม่มีอะไรอื่น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการมาถึงขององค์การรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่ของโลกนินจา หลังจากเตรียมการมาครึ่งเดือนโลกนินจาทั้งโลกก็รู้ถึงการมีอยู่ของพันธมิตรนินจา นี่เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรที่สร้างขึ้นโดยชายชื่ออุจิวะ มิงเยหนึ่ง จุดประสงค์ขององค์การดำรงอยู่คือการกำจัดสงครามให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และมุ่งมั่นที่จะนำโลกนินจาไปสู่ยุคใหม่ เยี่ยมมากอาจารย์มิงเย่น่าทึ่งมากพวกเราชาวโคโนฮะได้รับเกียรติจริงๆและเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เห็นการมาถึงของยุคใหม่ร่วมกับอาจารย์มิงเย่ ชู่วออย่าพูดไร้สาระเลยตอนนี้ไม่มีหมู่บ้านโคโนฮาชิโนบิแล้วหมู่บ้านนินจาทั้งหมดก็หายไปแล้ว ใช่ตอนนี้มีเพียงพันธมิตรนินจาเท่านั้นและทุกคนก็เป็นสมาชิกของมัน มินกเยยืนสูงบนท้องฟ้ามองดูถนนที่เจริญรุ่งเรืองเบื้องล่างใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโล่งใจ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้ออกคำสั่งหลายฉบับติดต่อกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือการยุบหมู่บ้านนินจาทั้งหมดโดยตรงและทุกคนก็เข้าร่วมเป็นพันธมิตรนินจาโดยตรง แน่นอนว่าแค่นี้อย่างเดียวไม่พอหากการสลายตัวไม่ทั่วถึงกลุ่มเล็กๆต่างๆก็จะเกิดเป็นพันธมิตรอย่างแน่นอน แต่นี่ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เช่นกันคุณไม่สามารถขอให้ทั้งสองฝ่ายที่เป็นศัตรูกันเมื่อวานนี้มาเป็นเพื่อนที่ดีในวันนี้ได้ ดังนั้นมิงเย่จึงไม่คาดหวังที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ในรุ่นเดียว ทุกคนฉันจะประกาศบางสิ่งที่สำคัญมากตอนนี้มินกเยยืนอยู่บนท้องฟ้าและเหยียดแขนออกแล้วตะโกนเพื่อที่จะกำจัดดินที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งให้มากที่สุดฉันจึงตัดสินใจใช้วิธีการฝึกฝนแบบครบวงจรเพื่อปลูกฝังคนรุ่นต่อไปของเรา โฆษณา จุด รุ่น จากนี้ไปนินจาทั้งหมดจะเปิดให้เข้าสู่โลกนินจาได้ฟรีตราบใดที่คุณยอมรับเงื่อนไขคุณสามารถดูได้ตามต้องการ ความเงียบ ความเงียบมรณะทุกคนชะงักไปครู่หนึ่งหมายความว่าอย่างไร เรียนรู้นินจาแบบสบายๆคุณรู้ไหมว่าในโลกนินจาในอดีตสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนินจาถูกผูกขาดโดยครอบครัวใหญ่ เป็นเรื่องยากสำหรับลูกหลานของคนธรรมดาสามัญที่จะมีวิธีที่จะเติบโตและไม่มีทางที่จะเรียนรู้วิชานินจาได้ แต่ตอนนี้มินกเยได้เปิดเผยวิชานินจาทั้งหมดต่อสาธารณะจริงๆนี่ไม่ได้หมายความว่าคนธรรมดาก็มีโอกาสที่จะเป็นนินจาที่เก่งที่สุดด้วยเหรอ อย่างไรก็ตามเงื่อนไขจะไม่ใช่เรื่องยากโลกนินจาทั้งหมดจะก่อตั้งโรงเรียนร่วมที่เป็นหนึ่งเดียวและเด็กทุกคนที่มีอายุครบตามเกณฑ์ก็สามารถเข้าเรียนได้โดยตรง ก็แค่โรงเรียนร่วมรับการสอนแบบปิดเมื่อคุณเข้าโรงเรียนคุณสามารถออกมาได้ปีละครั้งเท่านั้น มิงเย่ยิ้มเล็กน้อยนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเขาในการทำลายรากฐานของสงคราม แยกรุ่นก่อนออกจากกลุ่มต่อไปโดยสิ้นเชิงด้วยวิธีนี้ความขัดแย้งของคนรุ่นก่อนจึงไม่ส่งผลกระทบต่อคนรุ่นต่อไป อีกทั้งเด็กๆจากทุกหมู่บ้านนินจาและทุกเผ่าพันธุ์ก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก โฆษณาคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะสร้างความเกลียดชังมากเกินไป ถึงแม้จะมีความเกลียดชังก็ควรเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆและไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในสงคราม ด้วยวิธีนี้สงครามจึงสามารถหายไปได้ในคนรุ่นต่อไป ส่วนจะมีผู้ปกครองคัดค้านไม่ให้ลูกเข้าโรงเรียนร่วมจะมีครอบครัวใหญ่ออกมาขัดขวางหรือไม่ คำตอบนั้นชัดเจนเพียงแค่เปิดนินจาทั้งหมดก็สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ ในโลกนี้นินจาคือรากฐานของทุกสิ่งมีเพียงวิชานินจาเท่านั้นที่เราจะแข็งแกร่งขึ้นได้ ถ้าคุณไม่ส่งลูกไปโรงเรียนร่วมคนอื่นจะส่งลูกไปเรียนที่นั่น ขอดอกไม้ เมื่อถึงตอนนั้นลูกๆของตัวเองจะไม่ดีเท่าคนอื่นไม่ช้าก็เร็วลูกๆของคุณก็จะตกต่ำลงสู่ก้นบึ้งของสังคม ปัญหาเดียวอาจเป็นได้ว่าหลายตระกูลชั้นนำในโลกนินจาล้วนรังเกียจ ท้ายที่สุดแล้วนินจาของครอบครัวพวกเขาเองก็เป็นนินจาอันดับต้นๆไม่จำเป็นต้องเรียนรู้นินจาตัวอื่น แรงจูงใจในการเข้าร่วมโรงเรียนร่วมจึงไม่แข็งแกร่งเกินไป แต่ไม่สำคัญว่าจำนวนครอบครัวเหล่านี้ไม่มากเกินไป มิมิงเยกำลังจะไปที่ประตูด้วยตนเองและคุยกับพวกเขาทีละคน 00 โฆษณา หากพวกเขาคุ้นเคยมากขึ้นทุกคนก็จะมีความสุขเป็นธรรมดา ถ้าคุณไม่กินขนมปังปิ้งและกินไวน์ชั้นดี ก็อย่าตำหนิมิงเยที่โหดร้าย ในโลกนินจานี้มันไม่สำคัญว่าจะมีครอบครัวใหญ่ไม่กี่ครอบครัวก็ตาม อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นเพียงกองกำลังเก่าที่ดื้อรั้น และหากพวกเขาถูกฆ่าพวกเขาก็จะถูกฆ่า มาร่วมเชียร์อนาคตของโลกนินจาไปด้วยกัน มิมิงเยยกแขนขึ้นแล้วตะโกนด้วยความตื่นเต้น หลังจากที่เดินทางมายังโลกนี้เป็นเวลานาน ในที่สุดฉันก็ได้มีส่วนช่วยโลกนี้เพียงเล็กน้อย แม้แต่ในหมู่นักเดินทางเขาก็ถือว่าคู่ควรกับผู้ชม ทันใดนั้นพื้นดินทั้งหมดก็ระเบิดเสียงเชียร์ดังเสียงคำรามของภูเขาและสึนามิ ทุกคนต่างหัวเราะอย่างตื่นเต้นและเฉลิมฉลองวันที่สวยงามนี้ เพียงพอที่จะบันทึกหนึ่งวันในประวัติศาสตร์โลกนินจา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโลกนินจาได้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างสมบูรณ์ ยุคที่สงครามสูญสิ้นไปจนหมดสิ้น สมัยที่มีการกดขี่เพียงเล็กน้อย 184 บทสุดท้าย 10 ปีผ่านไปอย่างเงียบๆ ในช่วงนี้มิงเย่ยังไม่เกียจคร้าน แม้ว่าโครงสร้างของโลกนินจาทั้งหมดจะถูกสร้างขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีสถานที่อีกมากที่ต้องซ่อมแซม ในหมู่พวกเขาจุดที่สำคัญที่สุดคือวิธีแก้ปัญหาการกดขี่ของผู้อ่อนแอโดยผู้แข็งแกร่ง ท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าจะไม่มีสงครามขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนับหมื่นคนก็ตาม แต่จะยังคงมีความคับข้องใจและความเกลียดชังระหว่างบุคคลอยู่มาก ไม่สำคัญว่าจะอยู่ท่ามกลางคนธรรมดาหรือไม่ แต่ไม่สำคัญว่าจะอยู่ท่ามกลางนินจาหรือไม่ เหตุผลก็ง่ายมากนินจาที่แข็งแกร่งเพียงคนเดียวก็เพียงพอที่จะฆ่านินจาระดับต่ำหลายร้อยคนได้โดยตรง นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่มิงเย่ต้องการเห็น เพื่อแก้ไขปัญหานี้ในที่สุดมิงเย่ก็ตัดสินใจสร้างกฎใหม่ เมืองใหญ่ห้ามทะเลาะกันใครฝ่าฝืนคำสั่งจะต้องตาย เช่นเดียวกับสงครามเป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดการต่อสู้ส่วนตัวระหว่างบุคคลโดยสิ้นเชิง ดังนั้นในที่สุดมิงเย่ก็เลือกวิธีแก้ปัญหาประนีประนอม โฆษณา ไม่เพียงแต่สามารถปกป้องผู้อ่อนแอได้ในระดับสูงสุดเท่านั้น แต่ยังช่วยให้โลกนินจาสามารถรักษาอิสรภาพในระดับหนึ่งได้อีกด้วย นี่ถือได้ว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาของผู้แข็งแกร่งที่กดขี่ผู้อ่อนแอในโลกนินจา เมืองแห่งสันติภาพ เมืองที่สร้างโดยมิงเย่ก็เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลกนินจาเช่นกัน ในพระราชวังมิงเย่ นี่คือที่พักหัวใจของมิงเย่เองถึงแม้จะไม่หรูหรามากนักแต่ก็ยังได้รับการออกแบบ รูปแบบสถาปัตยกรรมมีความสง่างามและสง่างามมากซึ่งทำให้ผู้คนชื่นชม ไม่มีคนอื่นอาศัยอยู่ในนั้นส่วนใหญ่เป็นมิงเยและญาติผู้หญิงของเขา รวมถึงซึนาเดะ2คนโดยโกเลมไมโคนันและเทรุมิเมอิและอื่นๆ แม้แต่โอซึสึกิคางุยะก็อยู่ในนั้นด้วย แน่นอนว่าเธอไม่เกี่ยวอะไรกับมิงเย เหตุผลที่ให้เทอามาที่นี่ก็ง่ายมาก เพียงเพื่อดูแลเขาให้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดนอกเหนือจากมิงเย่ฉันกลัวว่าจะไม่มีใครในโลกนินจาที่สามารถทำงานสำคัญนี้ได้ เมื่อเร็วๆนี้ฉันมีข้อมูลเชิงลึกใหม่ มิมิงเยนั่งอยู่บนห้องโถงสูงโดยให้แขนซ้ายโอบรอบซึนาเดะและแขนขวาโอบรอบเทรุมิเม โฆษณา บางทีอาจถึงเวลาที่จะเริ่มการเดินทางครั้งใหม่ ตั้งแต่ช่วงเวลานี้ระบบได้แจ้งเตือนเขาใหม่ การเดินทางในโลกนี้เสร็จสิ้นแล้ว และสามารถเริ่มต้นการเดินทางสู่โลกหน้าได้ตลอดเวลา ดังนั้นมอมิงเย่จึงรอเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้โลกนินจาทั้งหมดได้สงบลงแล้ว และสงครามก็หายไป มินกยูได้ทำตามสัญญาของเขาแล้ว ถึงเวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเอง คุณจะออกจาก แล้วเราจะทำอย่างไร ใบหน้าที่สวยงามของซึนาเดะแสดงท่าทีผิดหวัง และร่างกายที่พิงมิงเย่กอดไม่ได้ที่จะออกแรงมากขึ้น หลังจากอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนมานานหลายปี เธอก็คุ้นเคยกับวันที่อยู่กับมิงเยมานานแล้ว หากมิงเยจากไปอย่างกระทันหันอาจเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะยอมรับความจริงนี้ คนโง่ มิมิงเยยื่นมือของเขาเข้าไปในเสื้อคลุมของเขาเล็กน้อยแล้วพูดว่า ฉันสามารถพาคุณไปด้วยได้ และฉันก็ไม่เคยบอกว่ากลับมาไม่ได้ โฆษณา อันที่จริงมิงเย่ก็มีความกังวลในเรื่องนี้เช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงของเขาจะเต็มใจทิ้งเธอไว้แบบนี้ได้อย่างไร ในเรื่องนี้ระบบให้คำตอบเชิงบวกแก่เขา เขาไม่เพียงแต่สามารถเลือกใครสักคนที่จะร่วมเดินทางกับเขาได้ แต่เขายังสามารถเลือกที่จะกลับมายังโลกนี้เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมอีกด้วย นี่เป็นข้อกังวลที่ทำให้มิงเย่จากไปอย่างสบายใจ1 ปีต่อมา ที่ลานบ้านมิงเย่มองไปที่ผู้หญิงสวยที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วพูดด้วยอารมณ์บางอย่าง ไม่มีอะไรจะพูดมากเกี่ยวกับการอำลา ฉันจะกลับมาหลังจากที่ฉันพบโอกาส 2.1 ที่เหมาะสม จากนั้นเขาก็เข้าไปในอุโมงค์อวกาศด้านหลังโดยไม่หันกลับมามอง ตั้งแต่นั้นมาฮูจิเอก็มีตำนานอีกเรื่องหนึ่ง ในทางกลับกันมิงเย่ได้เข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ของเธอเอง หนังสือจบแล้ว